โอเคนะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Limit Time Tour นะครับ และตอนนี้อยู่กับผมในช่วง Limit Time Made นะฮะ รายการที่จะพาทุกคนมาลงมือทำอะไรสักอย่างที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับชาวมอเตอร์ไซค์และชาวท่องเที่ยวอย่างพวกเรานั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเจ้า Yamaha finn 115i คันเดิมเฉาก๊วยน้อยของผมนะครับ วันนี้วิธีการที่ผมจะมาสอนเนี่ย ก็อย่างที่ชื่อคลิป ปกคลิปก็น่าจะเห็นว่าวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ ทำยังไงให้กระจก เดิมของ Finn เนี่ย เป็นปัญหามาช้านานนะครับในกลุ่มของ Yamaha Finn Club Thailand เนี่ย คิดว่าคนที่ออกรถมาทุกคนน่าจะพบเจอด้วยตัวของกระจกเดิมของรถเนี่ย เวลาที่คุณขับด้วยความเร็วประมาณสัก เอาจริงๆก็ไม่ต้องเร็วมากก็ได้พอรถเครื่องยนต์มันสั่นน่ะ แล้วขับไปเว้ยคุณผู้ชม กระจกมันจะสั่น ก็คือมองไม่ชัดอะมองแล้วมันเบลอก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายได้นะฮะ ก็ ในตอนนี้กระจกของผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือผมก็ขี้เกียจที่จะเปลี่ยนไอ้ตัวเดิมมันใส่ก่อนแล้วก็มาทำคลิปเนี้ย เอาเป็นว่าให้ทุกคนมโนตามผมไปแล้วกันนะ ใช่โอเค มาเริ่มวิธีที่1กันเลยครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยลืมบอกแต่ใช้แค่2อย่างนี้เท่านั้นก็คือ ประแจเบอร์14ครับเป็น ไม่ต้องเป็นปากแหวนก็ได้ครับเป็นแค่ปากตายตัวเดียวนะ แล้วก็ไขควง1อันเท่านั้นเองอุปกรณ์ที่ใช้2อย่าง โคตรจะเบสิกเลยครับผม มาดูวิธีการแรกนะเอาเป็นว่า <laughs> สมมุติทุกอย่างนะครับว่า กระจกเนี่ยเป็นกระจกเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะครับเอาเป็นว่าสมมติว่าผมยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนก็แล้วกัน วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้คุณลองเช็คว่า ไอ้น็อต ตัวนี้มันแน่นหรือเปล่า เห็นไหม เนี่ยจริงๆแล้วกระจกเดิมมันก็จะมีรูน็อตอยู่ครับ สำหรับขัน ปรับความแน่นความหลวมเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณขันมันหลวมออกเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะบิดง่ายขึ้นนั่นเองนะ แต่ถ้าคุณขันแน่นมันก็จะบิดยาก แล้วก็เวลาที่ขับไปเนี่ย ก็คือจะเพิ่มโอกาสการลดการสั่นไหวได้นั่นเองนะครับ ก็วิธีการแรกก็ง่ายๆครับ ขันให้แน่นนั่นเองนะ ก็ขันไปเลยนะอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นการตรวจเช็ค กระจกของผมไปด้วยแล้วกัน ก็ทำการขันให้แน่นทั้งสองฝั่งนะครับ ขันให้แน่นทั้งสองฝั่งไปเลย ก็ พอประมาณครับ ตึงมือไม่แน่นไป ไม่หลวมไป โอเค หลังจากที่ ขันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ปะ ก็คุณก็ลองไปเทสขับดูเป็นไงมันดีขึ้นไหม โดยประมาณถ้าเทียบ 100% ของคนที่ลองไปแก้ด้วยวิธีการนี้เนี่ย เท่าที่ผมดูนะ น่าจะมีประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20% น่ะ ที่เขาแก้แล้วเขาพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะ แต่สำหรับผม ทำแบบนั้นไปแล้วก็ผลลัพธ์ไม่โอเคฮะ ก็รู้สึกมันยังสั่นอยู่ดีอ่ะ ขับไปก็ยังหลอกตา ยิ่งออกทริปไกลๆนี่โคตรเสียวแบบว่า มองข้างหลังไม่ชัดอ่ะ แบบ ถ้ามันมาเร็วๆเนี่ยอันตรายเหมือนกันฮะ กลัวเกิดอุบัติเหตุได้ ก็เลยสั่งกระจกของตัวนี้มาครับ ของผมสั่งเป็นกระจกของ HM นะ ไม่ใช่ของศูนย์แท้นะครับ ราคาที่ผมสั่งมาก็คืออยู่ประมาณราวๆ 180 บาทถึง 200 ไม่น่าจะเกินกว่านี้นะ หาใน Shopee ดูเอาได้เลยครับ ตามสะดวกสบาย โดยกระจกของ HM เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็น คู่เนาะ จะแตกต่างจากตัวของกระจกที่มาจากศูนย์แท้นะครับ ถ้าศูนย์แท้เนี่ยคุณต้องซื้อเป็นข้างเท่านั้นนะ ราคาก็ครึ่งต่อครึ่งอะครับ ของศูนย์แท้ขายข้างละ 190 ถึง 210 บาท จริงๆก็แพงกว่าด้วยซ้ำไปนะ นั่นแหละก็ทำการสั่งมาแล้วแต่สะดวกนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเกิดว่า คุณมีงบหน่อยก็ไปของแท้เลย ถ้าเกิดว่าอยากเอาพอใช้ได้เอาแบบ พอใช้ไปก่อนก็ของ HM ก็พอใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึงว่าหลังจากใช้งานตัวของกระจก HM ไปแล้วมันเป็นยังไงนะ คราวนี้มาดูวิธีการใส่กระจกนะ อันนี้ก็ เป็นคลิปสำหรับ for beginner ไปด้วยเลยแล้วกันสำหรับคนที่ ไม่เคยทำไม่มีความรู้เรื่องช่างใดๆเลย แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่พอจะมีความรู้เรื่องช่างไปแล้วก็ กดสคริปต์ในส่วนนี้ไปเลยก็ได้ครับ ลองรีไปดูแล้วก็ไปดูตอนท้ายที่ผมจะพูดถึง หลังจากที่ได้ใช้กระจก HM ตัวนี้ว่าเป็นยังไงเนาะ พอคุณสั่งกระจกมามันก็จะได้อยู่ในรูปของกล่องสีขาวๆมา คุณก็แกะออกในนั้นก็จะมีน็อตให้อย่างครบครันล่ะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะ ถอดก่อนนะ เปรียบเสมือนว่าอันนี้เป็นกระจกเดิม เหมือนในเคสแรกที่ผมบอกไปเลย ก็ทำการถอดวิธีการถอดก็ใช้ประแจตัวนี้ครับเบอร์ 14 อุปกรณ์ item ที่ 2 นะ ได้ใช้ละที่ผมบอกไป เอา item ตัวนี้มาครับ แล้วก็ทำการถอด ผมจะถอดจากข้างซ้ายก่อนนะ กระจกของ Yamaha เนี่ยมันมีความแตกต่างจากกระจกโดยทั่วไปของรถปกติ โดยเฉพาะรถที่คุ้นเคยอย่างเช่น Honda ข้างซ้าย มันจะเกลียวผิดปกติกว่ารถทั่วไปนะ คือรถปกติทั่วไปเนี่ย การหมุน ลักษณะเนี้ยหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ย จะเป็นการหมุนเข้าถูกต้องไหมฮะ แต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยของ Yamaha ทุกรุ่นนะครับ ถ้าหมุนตามเข็มจะเป็นการ หมุนออก นะครับ สลับกันเนาะ จำไว้ว่าข้างซ้ายของ Yamaha จะสลับกับเกลียวปกติ เพราะฉะนั้น วิธีการหมุนออกก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา เทคนิคอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่ากระจกที่มันขันมาจากโรงงานหรือว่าให้ช่างขันแล้วเขาขันค่อนข้างแน่นเนี่ย คุณเอาประแจเบอร์ 14 นะ มาข้างนึงใส่ไว้ ถ้าเกิดว่าประแจมันยาวหน่อยก็จะลดแรงได้ดีครับ เป็นการผ่อนแรงของตัวเราได้โคตรจะดีเลยแหละ เอาไว้ลักษณะนี้นะ มือข้างนึงผมจะกำไว้อย่างนี้ เหลือพื้นที่ไว้ประมาณ ให้อุ้งมือสำหรับ อุ้งมืออีกข้างนึงตบลงได้นะครับ เพื่อเป็นการกระแทกมันออกนะ ผมจะกระแทกมันออกแล้วนะผมจะนับ 1 2 3 แค่นี้ครับ ออกแล้วนะ เทคนิคง่ายๆไม่ยากเลย ก็หมุนออกครับตามปกติ ในที่นี้ผมมีที่จับมือถือของ MotoWorld อยู่ด้วย ก็จะใส่ยากกว่าปกติหน่อยนึงนะ ใช่ ไอตัวที่มันแถมมากับของ H&M เนี่ย มันจะมีตัวของ เดือยล็อกตัวนี้พิเศษมาด้วยให้มาด้วยครับ แต่ผมจะใช้ของตัวเดิมนะ ก็คือ <laughs> ไอที่แถมมาผมไม่ได้ใช้ ตัวเดิมมันยังใช้ได้อยู่อ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ แล้วก็สมมุติ <laughs> เอาไอ้กระจกเดิมของโรงงานทิ้งไปนะครับ เอากระจกตัวใหม่มานะ ของ H&M แล้วก็หรือว่าของศูนย์แท้ก็ได้ โอ้ผมลืมบอกว่า กระจกไอ้ตัวนี้เนี่ย ลักษณะของมันคือ ไอ้ปลายโมไม่ใช่ปลายมนสิ ปลายแหลมเหมือนข้าวหลามตัดอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆข้าวหลามตัด ก็จะเป็น คลาสในรุ่นของ 150 cc ขึ้นไปของ Yamaha นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกAerox นะครับ NMAX หรือว่า Exciter ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือว่าตัว 155 ล่าสุด ก็ใช้ตัวนี้ทั้งหมดแล้วนะ ก็จะเป็นกระจกทรงนี้แหละครับ ก็ทำการสั่งซื้อมาเลยครับ เป็นของ คุณก็พิมพ์ใน Shopee ก็ได้ เดี๋ยวลิงก์ผมใส่ตั้งให้ข้างล่างอีกทีนึง ว่ากระจก Aerox หรือว่ากระจก NMAX ก็ได้ครับ search ประมาณนี้ ก็ ใส่เข้าไปนะ ก็คือขันน็อตอันเนี้ยให้แบบว่าสุดเกลียวเลย เพื่อที่มันจะสามารถปรับความแน่นความหลวมของกระจกได้อีกทีหนึ่งตามองศาเวลาที่เราหมุนไปอ่ะ ก็ สวมอันนี้เข้าด้วยกันอีกทีหนึ่งก่อนนะ สวมไอ้ตัวของตัวล็อกมือถืออ่ะ เข้ากับตัวของเกลียวล็อกของมัน จากนั้นก็ นำมาเสียบเข้ากับเบ้ากระจกนะครับ ที่แถมมาหรือว่าอันเดิมนะ ทีนี้เวลาคุณหมุนเนี่ย เมื่อกี้เราหมุนตามเข็มเป็นการหมุนออก เพราะฉะนั้นหมุนทวนเข็มเป็นการหมุนเข้าครับ หมุนไปทางซ้าย แบบนี้ ลองมันปีนเกลียวด้วยนะ ค่อยๆหมุน หมุนไป นั่นแหละ หมุนไปเลย หมุนไปสักพักมันจะเริ่มตึงมือครับผม เริ่มตึงมือแสดงว่ามันเริ่มจะแน่นละ ก็เทคนิคของผม ผมจะแนะนำอย่างนี้ว่า เวลาที่คุณ <laughs> จะกะว่ากระจกเนี่ย จะเอาประมาณเท่าไหร่ดี โดยส่วนตัวของผมนะส่วนตัวจริงๆ ผมจะเอาให้คุณน่ะ ตั้งเบสไว้ที่ไอตัวนี้นะแฮนด์แนวตรงเนี่ย ตรง 90 องศาแบบนี้ แล้วก็กระจกเนี่ย ผมจะให้มันทำมุมประมาณ 15-30 องศานะครับ เป็นเทคนิคของผมนะ ก็ปรับองศาของ ไอตัวของ Motor Move ตัวนี้ อันนี้มันเอียงไป ผมก็จะปรับหน่อยนึง ถ้ามันแน่นมากแล้วเนี่ยก็ลองคลายออกก่อนนะ คลายออกก่อน คลายออกแล้วก็มาปรับไอ้ตัวนี้อีกทีนึง โอเค อันนี้ก็ <laughs> ไม่ได้ น่าจะประมาณนี้แหละ ที่ผมต้องการละ แล้วก็ กระจกทำมุมประมาณ 15 องศาละ ตามแบบฉบับที่ผมอยากได้ จากนั้นก็ล็อกครับ ล็อกก็ ใช้ประแจเบอร์ 14 นะ จับเข้าไปกับไอ้น็อตตัวบนสุดนะครับ เนี่ย เห็นไหมไอ้ตัวน็อตบนสุดตัวนี้ แล้วเวลาหมุนเข้าก็อย่างที่บอกข้างนี้มันจะสลับกับกระจกโดยทั่วไป หมุนเข้าหมุนให้แน่นก็คือ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มืออีกข้างหนึ่งอย่าลืมนะ จับกระจกตัวนี้ล็อกเอาไว้ เพราะว่าถ้าไม่จับเป็นไง เนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะหมุนตามแล้วองศามันจะไม่ได้ ก็จับไปด้วย แล้วก็ หมุน ทวนเข็มไปเลย ก็ให้แน่นประมาณหนึ่งนะ โอเค แน่นในแบบที่ผมต้องการละ อีกอย่างหนึ่งลืมบอกว่าคุณล็อกไอ้น็อตตัวนี้ให้แน่นด้วยนะ น็อตเบ้าไอ้ตัวที่เอาไว้ยึดกับรูข้างล่างอีกทีหนึ่งอ่ะ อันนี้จะเป็นเกลียวขวาปกติ ใช่ มันจะต่างกันแค่ไอตัวของกระจกนี่แหละครับ ที่จะหมุนสลับข้างกัน แต่ว่าไอตัวของเบ้าด้านล่างอ่ะ ก็จะเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกาปกติเลย เนาะ ข้างนี้เสร็จเรียบร้อย ก็ลองคร่อมดูนะ ปรับองศาให้เหมาะสม ประมาณนี้ แล้วก็ อีกข้างนึงนะ อีกข้างนึงจะเป็นเกลียวปกติแล้ว เพราะฉะนั้นเกลียวปกติเวลาหมุนออกก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ไม่ใช่ตามเข็มสิ หมุนออกคือหมุนทวนนะ ก็ เทคนิคที่ผมบอกเนาะ มือข้างหนึ่ง จับด้ามของประแจไว้ อีกข้างหนึ่งตบออก โป๊ะ โป๊ะ ประมาณ 2-3 ทีมันก็ออกแล้วแหละ ก็หมุนออกปกตินะ ก็หมุนออก แล้วก็ในส่วนของ <laughs> accessory ข้างนี้ของผมมันจะเยอะหน่อย มันมีทั้งไอตัวของ arm bar ของ Motowolf ที่เอาไว้ยึดกับที่ชาร์จมือถือของผม แล้วก็สวิตช์ไฟสปอตไลท์ของผมด้วย ก็ เรียงจัดมันให้ดีครับ ตามแบบฉบับที่คุณต้องการเลย แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิม พยายามให้มันเอียงทำมุมประมาณ 15 องศาอย่างที่ผมบอก ก็เอียงประมาณนี้แล้ว แล้วก็ขันปิดได้เลยครับ วิธีการขันเก็บก็เหมือนเดิม ข้างนี้เกลียวปกตินะ เอ้า ประแจผมหายไปไหนวะเนี่ย ประแจวางไว้ไหน อ๋อ ใส่กระเป๋าไว้เฉยเลย อ่ะ โอเค ก็ข้างนี้หมุนตามเข็มก็เป็นการล็อกครับผม มือข้างหนึ่งจับไว้ด้วย เพื่อล็อกองศาของมัน ขันให้แน่นพอประมาณนะ จริงๆพวกนี้ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ แน่นมากไปเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เกลียวของ หูกระจกมันจะหวานได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยครับสำหรับ ติดตั้งกระจกสองข้างแล้วก็มาดูองศาของมันสักหน่อย เป็นยังไงนะ โอเค ปรับองศาให้เหมาะสม แล้วก็ลองไปขับขี่ดูครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ วิธีนี้จบกว่าวิธีแรกนะ ทำการเปลี่ยนเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูไอ้ประสบการณ์หลังจากที่ผมได้ใช้กระจกตัวนี้มานะ ผมรู้สึกว่าของ H&M เนี่ย คุณต้องไปลุ้นเอาพอประมาณอ่ะ คือข้างซ้ายอ่ะ ผมคิดว่ามันเหมือนของแท้แบบ
อาจจะประมาณสัก 95%
เด๊ะๆ แต่ข้างเนี้ย มันจะมีมุมนี้ที่มันแบบ มันหลอกตาอยู่ ไม่แน่ใจว่าไอ้กระจกที่เขาเคลือบมา QC มันน่าจะไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นข้างเนี้ย ผมแบบว่าโคตรเซ็งเลยอะแบบแค่จุดหนึ่งนิดเดียวอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจบผมว่าไปของศูนย์แท้เลยดีกว่าฮะราคาต่างกันก็ครึ่งต่อครึ่งอะแต่ก็ลงทุนหน่อยละกันมันเป็นอุปกรณ์ที่ ช่วยในการที่ทำให้เราเนี่ยเดินทางได้อย่างปลอดภัยเนาะ ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนเนี่ยผมว่าผมก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ของแท้แน่นอนครับ อันนี้คือผมลองทดลองใช้ก่อนไงโอเคเลยนะรู้สึกว่า คิดว่าน่าจะเป็นตัวของโครงสร้างข้างในกระจกมันน่าจะออกแบบมาให้มันแบบดูใหญ่กว่าโครงสร้างน่าจะ รับกับการสั่นสะเทือนได้มากกว่าด้วยตัวของเครื่องยนต์ที่เขาทำมารองรับ กระจกเนี่ยเขาทำเอาไว้สำหรับรุ่น150 ซีซีขึ้นไปไง พวก Aerox พวกเนี้ย พวก Nmax นะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็อะไร Exciter 155 เนาะเป็นรถที่โคตรแรง <laughs> ผมก็โคตรอยากได้เลย โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว <laughs> งั้นผมรีวิวไอ้ตัวกระจกนี้นะให้คะแนนผมน่าจะให้คะแนนมันอยู่แค่ประมาณสัก 7.5 เต็ม 10 ครับหากในเรื่องของ QC ที่มันไม่ได้มาตรฐานนี่แหละคุณต้องไปรุ้นเอานะ ถ้าบางคนเจออันที่มันดีทั้งสองข้างอันนี้ผมก็ดีใจด้วยแต่นั่นมันไม่ใช่ผมไงล่ะ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ช่องผมก็เป็นช่องที่พูดถึงเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์และการท่องเที่ยวเป็นหลักเนาะ โอเคมีประมาณนี้ครับขอให้ทุกคนเสียเงินอย่างมีความสุขแล้วก็หวังว่าคลิปนี้ จะได้รับประโยชน์สำหรับคนที่เปลี่ยนกระจก ยังไม่เป็นเลยนะโดยเฉพาะ Yamaha finn หรือว่าพวก รถตระกูล Yamaha นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมเติบโตไปอย่างมั่นคงนะครับ โดยเนื้อหาในช่องเราหลักๆ ก็จะแบ่งออกเป็น 5 รายการด้วยกันครับผม คือ 1. รายการ Limit Time Tour เป็นเรื่องราวการเดินทางของผมและเพื่อนๆ ที่จะไปยังสถานที่ต่างๆ ไปคนเดียวบ้าง ไปกับเพื่อนบ้าง รับรองว่าทุก EP มีเสน่ห์ในการเดินทางของมันแน่นอนครับ 2. Limit Time Made รายการที่จะจับมือคุณ ลงมือทำอะไรสักอย่างที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับชาวสองล้อ และนักเดินทางอย่างพวกเรา รับรองว่าทุกคลิปมีสาระแน่นอน ผมทำได้ คุณก็ต้องทำได้ เปิดใจให้ผมเถอะ แล้วผมจะพาคุณไปปลุกความเป็นช่างในตัวคุณ 3. Limit Time Review รายการที่จะรีวิว gadget ดีๆ gadget โดนๆ ผมใช้แล้วชอบไหม ถ้าผมชอบคุณก็น่าจะชอบนะ แล้วเราไปให้คะแนนรีวิวกัน รายการที่ 4 Limit Time Knows รายการที่จะพูดถึงสาระน่ารู้เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์และการท่องเที่ยว สิ่งไหนที่ผมอยากรู้ จะไปหาข้อมูลแล้วเอามาแชร์กันนะพี่น้อง 5. Limit Time Test รายการที่จะทดสอบสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ top speed หรือว่าพวกอัตราการกินน้ำมัน หรือสิ่งต่างๆที่ผมอยากรู้หรือใครอยากรู้ เรามาดูกันว่าผลการทดสอบจะเป็นยังไง ยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยแล้วกันครับ ขอขอบคุณล่วงหน้า สวัสดีครับ